สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ร้อยสิบ ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก เครื่องดูดฝุ่น เครื่องนี้ เป็นยี่ห้อ Hitachi หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ผมใช้มา สามสิบ กว่าปีแล้ว แล้วทำไมเราไม่ทิ้งอ่ะ มันก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเราไม่ทิ้ง จริงๆเราซื้อเครื่องใหม่มาแล้วด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เหตุผลที่เราไม่ทิ้งก็เพราะว่า เครื่อง ดูดฝุ่นที่เหมาะที่สุดที่จะดูดฝุ่นในบ้านก็ประมาณนี้คือ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ถ้าน้อยกว่านี้ดูดไม่สะอาด ถ้าเยอะกว่านี้ เกินความจำเป็น เปลืองไฟเปล่าๆ เสียงก็ดังมาก นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญกว่านะครับ สำคัญมากเลยเหตุผลนี้นะครับ เพราะว่า ใครเคยใช้เครื่อง เครื่องปั่นผลไม้ไหม เครื่องคั้นน้ำผลไม้ไหม พอเวลาทำงานลองอยู่ใกล้ๆสิ กลิ่น กลิ่นแรงมาก กลิ่นนั้นอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานจะต้องมีพัดลมดูดออกนอกบ้านไปเลยกลิ่นนั้นน่ะ มันคือผงถ่าน นะครับ พอเราดูดเข้าไปปุ๊บ ระยะยาวมันก็จะทำให้เกิดโรคปอดได้นะ อ้าวทำไม มอเตอร์ที่ต้องใช้กำลังทั้งหลายจะต้องมีแปรงถ่าน แปรงถ่าน อ่ะผมพูดง่ายๆนะ มันจะมีแปรงถ่านอยู่สอง อยู่สองอันจี้เข้าไปที่ทุ่นมอเตอร์ เพื่อให้มอเตอร์เกิดการหมุน แล้วแปรงถ่านตัวนั้นมันก็จะสึกไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะฟุ้งออกมาให้เราดมกัน ผมดมปุ๊บผมรู้เลยว่าเป็นกลิ่นของผงคาร์บอน ที่เกิดจากแปรงถ่าน แต่ผมใช้เครื่องปั่นของ ฟิลิป ไม่มีกลิ่น เลยนะ ไม่มีกลิ่นเลย เพราะผมใช้ประจำตั้งหลายสิบปีแล้ว แต่อีกตัวนึงที่ผมใช้คือของชาร์ป กลิ่นแรง ก็ต้องมีพัดลมดูดออก นะครับ ทำไมน่าจะเป็นที่คุณภาพของแปรงถ่าน ที่เขาทำขึ้นมา ถ้าแปรงถ่านที่คุณภาพดีๆ ออกแบบมาดีๆแล้วมันการ การสึกมันจะน้อยไง พอการสึกมันจะน้อยแล้วมันโอกาสที่จะฟุ้งออกมาในอากาศมันจะน้อยกว่า นะครับ และเครื่องคั้นผลไม้นี่ผมไม่ใช้เลย เพราะว่าทุกเครื่อง กลิ่นแรงมาก นะนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่ทิ้ง ผมซ่อมมาตั้งหลายรอบแล้วนะเครื่องนี้ ใช้มาสิบกว่าปีมอเตอร์ไหม้ ผมก็ไปซื้อมอเตอร์ถ้ามอเตอร์ไหม้คุณเอาไปพันที่บ้านหม้อหรือพันอะไรก็ได้นะ แต่ไม่แนะนำ เพราะว่า ไม่ทน เผลอๆไฟลุกไหม้เพราะผมแต่ก่อนผมซ่อมพัดลมอยู่ให้กับลูกค้าอยู่ตรงแฟลตพนาสินน่ะ พอไปพันที่บ้านหม้อมาห้าสิบบาทมั้งคิดลูกค้าไปเจ็ดแปดสิบบาทจริงๆมันก็ไม่คุ้มค่ารถหรอกนะครับ ก็ ลูกค้าใช้เสร็จแล้วก็มาบอกว่า ไฟลุกแล้ว พัดลมนั้นน่ะ จากนั้นมาผมจะไม่คิดพันมอเตอร์อีกเลย แต่ถ้าไปซื้อแทนได้อันนี้ผมซื้อมาจากจีนสี่ร้อยกว่าบาท ก็ ใช้มาได้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็โชคดีนะ ตัวที่เราซื้อมาก็ไม่มีกลิ่น ของ แปรงถ่าน ตัวเดิมของรุ่นนี้ก็ไม่มีกลิ่นของแปรงถ่านเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นฮิตาชิเหมือนกันนะ ผมซื้อมาแล้วรุ่นเนี้ย พันกว่าบาท นะ กลิ่นแรงมากแปรงถ่านอ่ะกลิ่นแรงมาก ผมซื้อมาใหม่ๆแล้วผมไม่ใช้เลยผมให้ยกให้เขาไปแล้ว นะครับคือจริงๆผมชอบรุ่นนี้นะเพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดดีเล็กกว่าไอ้ไอ้ตัวเมื่อกี้อ่ะ แล้วก็รูปร่างผมก็ชอบนะน่าน่า น่ารักดี สีฟ้าชอบนะครับ ก็เลยยกให้เข้าไปผมไม่ใช้เลยผมก็เลยใช้อีแก่ตัวเมื่อกี้นั่นแหละนั่นคือเหตุผลที่ผมว่าที่ว่าทำไมผมถึง ไม่ยอมทิ้งมัน เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีซ่อมกันเลย สิ่งที่เราจะซ่อมวันนี้มีอยู่หลายจุดนะ อันนี้คือจุดที่หนึ่ง ตัวล็อก ตัวล็อกข้างล่างนะ ตัวนี้มันแตกเห็นไหมผม ได้ทำการซ่อมไปแล้วส่วนหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะซ่อมเพิ่มนะนี่คือจุดที่หนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้มันแตกแล้วเราก็เทมาปิดไว้นี่ ในจุดที่สองนะครับ แล้วก็เนี่ยตรงนี้แหว่งแตกเนี่ยตรงนี้แตกตรงนี้แตกอันนี้คือตัวตัวชุดฝามันนะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปซ่อมกัน ส่วนชุดที่ที่เป็นที่อยู่กับตัวมอเตอร์มา ตัวมอเตอร์ตัวนี้เราได้ ซ่อมเสร็จแล้วนะไอ้คือตัวล็อกสองตัวเนี่ยมันมันหักเห็นไหม มันจะต้องมีเป็นตัว L อยู่มานี่หนึ่งตัว แล้วตัว L ขึ้นมานี่หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับ จริงๆเราซ่อมไปแล้ว ชุดนี้ไม่ได้ซ่อมให้ดูนะ
เครื่องดูดฝุ่นที่เราจะต้องซ่อมวันนี้นะ ก็จะมี อันนี้ที่แหว่งไป อันนี้ที่แหว่งไป แล้วก็ ตรงนี้เราซ่อมเสร็จแล้ว เพราะว่าตัวล็อกตัวนี้มันจะมีข้างนี้มาแบบนี้ ข้างนี้ก็จะมาแบบนี้ล็อกตัวนี้ไว้นะ ล็อกฝาตัวเนี้ย มัน มันหักทั้งสองข้างเลย เราได้ซ่อมไปแล้วนะ สองจุดนี้ แต่วันนี้วันนี้ที่เราทำคือทำเพิ่มตัวนี้ให้มันเต็ม แล้วตรงนี้มันแตก เดี๋ยวเราก็จะใส่ กาวมาอุดข้างในนะ อันนี้คือจุดที่ต้องซ่อมวันนี้ ไอ้ที่เห็นดำๆตัวนี้นะ คือเราได้ซ่อมมา ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะทำตัวนี้นะ เราได้ทำมาอีกสองแบบ นะ เพราะว่ามันหัก พอหักปุ๊บเราก็ใช้กาว เราใช้กระดาษกาวปิดตรงนี้แล้วปิดมาตรงนี้ มันก็ใช้ได้อยู่นะ ปิดตัวนี้แล้วก็ปิดลากยาวมา มันก็อยู่ แล้วก็ใช้ได้ อันนั้นคือวิธีที่หนึ่งที่เราเคยทำไว้ เดี๋ยวเราต้องเช็ดกาวตัวนี้ออกให้หมดนะ ใช้น้ำมันก๊าซนี่แหละ เช็ดกาวตัวนี้ออก แล้วก็หลังจากติดตัวนี้เสร็จวิธีที่สองที่เราทำเราก็คือเอาสกรู เดี๋ยวเราต้องเอาทิ้งนะ สกรูตัวนี้เราก็ฝังไว้ตัวหนึ่ง ตรงนี้เราฝังสกรูไว้ตัวหนึ่ง แล้วเราก็ใช้สายไฟพัน นะ สายไฟพันเข้าไปแล้วก็ผูกเอาไว้ ก็เป็นวิธีที่สองที่เราทำแล้วมันก็ใช้ได้ นะ พอวิธีที่สองทำแล้วใช้ได้เราก็ใช้ไปอยู่ตั้งนานนะ เสร็จแล้วนี่คือวิธีที่สามที่เราเอากาวมหาอุดมาใส่ เดี๋ยวเราต้องเอาสกรูนี้ทิ้งเลยนะ อันนี้กาวมหาอุดใส่สองข้างมันก็ล็อกได้เลยนะ เดี๋ยวเราปลดล็อกให้ดูนะข้างหลัง นี่ไงปลดล็อก เห็นไหมปลดล็อกแล้วก็ใส่ลงมาล็อกพอดีเลย นี่ไง อ่ะเดี๋ยวเราจะถอดสกรู สกรูนี้ทิ้งเลยนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำที่เราได้บอกไว้เมื่อกี้นะ ตัวนี้ไม่ได้ทำนะเดี๋ยวเอาไปเก็บเราซ่อมเสร็จหมดแล้วนะครับจุดที่หนึ่งก็คือตรงนี้ที่มันแตกเราก็พอกกาวไว้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ขัดให้เรียบนะ พอพอกกาวเสร็จแล้วเราก็ขัดให้เรียบข้างในข้างนอกอันนี้ก็นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกกาวเราก็เช็ดออกหมดแล้วอันนี้แตกเราก็ได้อุดกาวไว้แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ทำเรียบร้อยแล้วข้างในเราก็ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้คือถุงกรองมัน เป็นผ้านะรุ่นนี้เป็นผ้าแล้วก็ซักได้สบาย แล้วก็ใส่เข้ามา นี่ไงงับอยู่ แต่ก่อนตัวนี้ถอดไม่ออกนะพอเรากดแล้วก็ยังถอดไม่ค่อยออกเราแก้ไขแล้วเพราะว่าตัวล็อกตัวนี้มันไม่ดี ตั้งแต่ซื้อมาแล้วตัวล็อกไม่ค่อยดีตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยหมดแล้วนะ ปลดง่ายแล้วทีนี้เราจะมาลองดูดู เรามีกระดาษมีหางนกเขาเล็กนะครับ นี่ไง ดูมาอยู่ข้างในนี้หมดแล้ว นะครับ ก็ สรุปเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องใหม่เลยนะ เหมือนเครื่องใหม่เลยก็ใช้งานได้ปกติ นะครับ
เครื่องดูดฝุ่นเราก็ซ่อมเสร็จหมดแล้วนะครับก็จะมีจุดนี้จุดนี้นะครับด้านหน้ามันนะก็จะมีจุดนี้ด้วยอีกจุดหนึ่ง นะครับ ก็ ก็ดูเหมือนของใหม่เลยนะแล้วก็จะได้ใช้งานได้นานๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้าน ด้านล่างเนาะ ที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็แต่ละจุดก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วแล้วก็เช็ดกาวทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเราขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตามและขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเราสวัสดีครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียด ของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ